Five, four, three, two, one.
เยี่ยมเยี่ยมมองวันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดอยุธยาครับนี่เรามา
บ้านเวียงเหล็ก
ของคุณดำรงพุฒตาล
อ่ะเราอยู่ที่คุณดำรงพุฒตาลอยู่ที่เป็นเจ้าของบ้านอ่ะ
ไม่ใช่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 วันนี้เยี่ยมเยี่ยมมองเราแขกรับเชิญคือคุณอาดำรงพุฒตาลเลย
เอาจริงๆแล้วหนูบอกว่าหนูเนี่ยเคยเจอกับคุณอาเนี่ยเมื่อวันที่มีสาธิตว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สัมภาษณ์หนูในการเจาะใจคือจุดเริ่มต้นวงการบันเทิงหนูเนี่ยคือออกรายการก่อนบ่ายคลายเครียดในของพ่อโน้ตกับอาเป็ด
อ่าอ่าอ่า
และพอในเรื่องราวความจริงตีแผ่คือรายการเจาะใจที่อาดำรงพุฒตาลกับพี่ดูสัญญาสัมภาษณ์หนู
อ้าว
ทุกคนทั้งประเทศเลยรู้จักว่าโก๊ะตี๋อารามบอยเป็นใคร
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรามาตามคำเรียกร้องของทุกๆคนเลยผมมาด้วยความคิดถึงและอยากเจอมากพี่โก้ก็มาด้วยความคิดถึงวันนี้เราจะคุยกับคุณอาดำรงพุฒตาลครับที่บ้านเวียงเหล็กปะเข้าไปข้างใน
ครับ คุณอาครับสวัสดีครับ
แล้วสวัสดีครับ
อ้าว
พี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่
อ้าว
สวัสดีครับคุณก๊อฟ พี่โก้อยู่ด้านนู้นเลย
โอ้ยก็ตี เสียดายตอนแต่งงานไม่ส่งการ์ดให้ผมโอ้
โอ้โหหนูขอโทษคุณอาหนูนึก
เห็นในทีวี
หลายคนเลยอาเห็นในทีวีเหรอ
เห็นงานแต่งงานในทีวีอ่ะ
ไม่แปลกครับคุณอาบางคนไม่เคยเห็นหนูในตู้เย็น จริง
เห็นในเห็นในทีวี
เดี๋ยวก่อน
อ๋อในทีวี
เห็นในตู้เย็นไม่ได้
เดี๋ยวก่อนหลังจากมีเมียแล้วเนี่ยตลกมากขึ้นหรือว่าขรึม
ตลกมากขึ้นตลกมากขึ้นตลกมากขึ้นอา
ตลกมากขึ้นครับ
เหรอน่า
ก่อนมีเมียสุขุมมากพอแต่งงานปุ๊บปลด
ไม่ต้องพูด
เอาวันนี้ต้อนรับครับคุณอาดำรงพุฒตาลและพี่เฟียสครับสวัสดี
พี่เฟียส
ครับลุงกิรกิ
ครับสวัสดีครับ
ครับผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูอยากจะถาม
ขอบคุณที่ให้มาบ้านเวียงเหล็ก
ครับ
ถามพี่เฟียสกับคุณอาว่าที่บ้านได้กี่เอเคอร์เหรอครับ ดู
ประมาณไร่หนึ่ง
คุณอาหนูบอกเลยนะว่าโดยเฉพาะอย่างพี่อ้ออย่างเงี้ยกับหนูเนี่ยเป็นคนที่ชอบธรรมชาติรักสายลม
ว่า แสงแดด
แสงแดด
ตอนนี้เราอยู่อยุธยาอันนี้ริมน้ำเลย
นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาไหลมาจากนู่นเลยอ่างทองแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเกิดจากปิงวังยมน่านจากภาคเหนือ
รวมตัวกันตรงปากน้ำโพ
ครับ
อ่าจังหวัด
นครสวรรค์
นครสวรรค์
บ้านก็
แล้วไหลมานี่เหรอครับนะ
ครับ ครับไหลผ่านมานี่
ผ่านอ่างทอง
แล้วก็ผ่านอ่างทองชัยนาท
สิงห์บุรี
สิงห์บุรีแล้วก็ผ่านหน้าบ้านเราสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือที่บ้านผมหรือบ้านเวียงเหล็กเนี่ยมันอยู่ตรงกันข้ามกับวัดพุทธไทยสวรรค์ทำไมภูมิใจเป็นมุสลิมนะ
ใช่
แต่เนื่องจากวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยเป็นวัดแรกของกรุงศรีอยุธยาที่สมเด็จพระเจ้าอู่ทองมหาราชทรงสร้างขึ้นสร้างถวาย
โอ้
พระราชมารดาของท่าน
เราเห็นมีคนมาให้อาหารปลาด้วยเวลามาบ้านเวียงเหล็กตรงนี้
ลูกชายบอกว่าเป็นรายได้หลักของบ้านเวียงเหล็ก
ไม่
ถุงละสิบบาท
พี่ออรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงถึงต้องโยนอาหารปลาให้เป็นอย่างนี้
เออทำไมอ่ะ
หนูเคยถามคุณอากับพี่เปียแล้วเขาเคยให้อาหารหมาข้างล่างไม่มีหมามีแต่ปลา
สมมติคนจะมาบ้านเวียงเหล็กเนี่ยเขามาทางเรือได้ไหม
ได้สิครับ
ได้มี
เรามีโป๊ะมีท่ามีโป๊ะอยู่
มีท่า เขามีโป๊ะหรือว่าเขาเรียกว่าท่าเข้าเข้าได้แต่พี่อ้อนนี่คือเขาชอบทำตัวเหมือนเรือดื้อ
อ่า เธอคือยังไงครับ
เรือดื้อก็คือไม่เข้าท่า
ไม่เข้า
ว่าที่นี่นะนอกจากบรรยากาศข้างหลังเป็นวัดแล้วให้อาหารปลาแล้วยังมีเบเกอรี่กับกาแฟใครแบบบอกเลยว่าหลานเมื่อกี้หลานหนูมาถึงกินกาแฟชอบมาก
จ่ายตังค์เปล่า
ฟรีดิ
อ๋อเดี๋ยว ดูดูหน้า
นี่แหละ
เอ๊ะ
เจ้าของบ้านก่อน
นี่แหละ รายได้หลักเรา
เอ๊ะไม่ใช่นโยบายของร้านนี้
ไม่ไม่ไม่
ไปครับนะครับถามหน่อยทำไมถึงชื่อว่าบ้านเวียงเหล็ก
ฝั่งขโนนเนี่ยสมัยที่พระเจ้าอู่ทองมาสร้างเมืองฝั่งคนี้เนี่ย
ครับ
ฝั่งก่อเมืองเนี่ยท่านประทับอยู่ที่นี่ตอนนั้นอาจจะยังไม่เรียกประทับเพราะท่านไม่ได้เป็นกษัตริย์นะฮะแล้วตรงนั้นฝั่งขโนนนั่นคือตำบลเวียงเหล็ก
อ่า อ๋อ
อ๋อแล้วมันก็หายไปแล้วชื่อเนี้ย
เอาจริงเหรอ
กลายเป็นตำบลสำเภาล่มปัจจุบัน
ฮะ อ่า
อ๋ออันนี้คือเป็นสำเภาล่ม
ใช่ครับ
ครับแต่เดิมในอดีตเมื่อ
อ๋อ
หกเจ็ดร้อย ปีในตำบลเวียงเหล็ก
เวียง เวียงเหล็ก
พอผมมีบ้านหลังนี้ผมเลยเอาชื่อมาชื่อว่าบ้านเวียงเหล็กเพื่อรำลึกถึงฝั่งขโนนครับ
โอ้อันนี้เข้าใจแล้วบรรยากาศหนูบอกเลยนะคุณผู้ชมถ้ามานี่นะ feel good มากคือลมเนี่ยสังเกตไหมว่าลม
อืม
แปลว่าอะไร feel good
รู้สึกดีบรรยากาศดี
อืม
อ่ามันบางทีหนูก็มีคนกวนส้นตีนอยู่ข้างๆหนูตลอดเวลาจริง
เอาอย่างนี้
หนูจริงๆอ่ะหนูบาง
อ่ะครับ
อ่า
ครั้งหนูก็เคารพมันบางครั้งหนูก็ไม่เคารพมันอ่ะ
เอาเชิญภรรยามาพักฮันนีมูน second honeymoon อ่าเชิญเลยบอกเฟียสเลย
อ่า แต่อาหนูบอกเลยนะว่าถ้าหนูมาอีกคนหนึ่งต้องไม่ต้องเอาเมียมามาด้วยกันไม่ได้ทำงานด้วยกันได้แต่อยู่ด้วยกันไม่ได้
อืม
ใช้ชีวิตด้วยกันไม่ได้อาหนูบอกเลย
ครับผม
ย้ายไปถึงนี้
ครับผมผมว่าเราไปกินกาแฟกันไหมครับ
ไปเชิญ
อยาก
อ่ะ
ครับ
กินกาแฟกินเบเกอรี่นะ
ไป
จัดมาให้น้องเต็มขนาดนี้มีอะไรบ้างไหนบอกให้น้องฟังหน่อย
ผมเห็นว่าคุณโกติน่าจะโรคขาดสารอาหารอยู่ก็ให้เต็ม
อ่ะใช่ใช่ใช่
โอ้โห
ที่เลย
ช่วงนี้ พี่เฟียสดูรู้เลยอ่ะ
โอ้ โหอันนี้ไม่โอ้โหมา
จริงหนูเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรจะกินพี่เฟียส
ทำไมพี่ โอ้โห
นี่ถ้าเผื่อยังมีคู่สร้างคู่สมอยู่นะจะเชิญภรรยามาออก
จะ
อ่
รายการคู่สร้างคู่สมเพ
เอาขอบคุณ
า
ราะเขาเคยออกจอดใจกับผม
ใช่ใช่ใช่
ทำให้รายการดังมาก
ไม่รายการเนี่ยทำให้หนูดัง
เหรอ
ใช่อ่ะโอ้ตายแล้วรายการจอดใจ
ตอนนั้นเขายังเด็กอยู่เลยถูกไหมครับ
เด็กสิบสาม
โอ้สิบสามที่ออกเจาะใจ
สามสิบเอ็ดปีที่แล้วนานเนาะ
แล้วคิดดูคนจัดจะแค่แก่ขนาดไหน
ใช่เอ้ยโธ่อาเพิ่งเข้าเท่าไหร่สี่ห้าใช่ไหม ปีนี้ใช่ไหม อาสี่ห้า
ไม่ใช่ครับ
อยู่เป็นอยู่เป็นอยู่เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูด
พี่เฟียสเล่าให้เราฟังหน่อยครับอันนี้มีอะไรบ้างพี่
อ่าที่อยู่ด้านนอกสุดน่าจะเป็นเค้กกาแฟนะฮะอันนี้เป็น banana banoffee
อ่าเดี๋ยว
เค้กส้ม
เดี๋ยวเอา banana banoffee มาไว้ตรงนี้
แสดงว่าชอบ
ใช่ใช่จากกาแฟกับบานาน่าไปนู่นเลยไปนู่นเลยต้มต้มมานี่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 
อ๋อ โอเคโอเค
เค้กส้ม
อ่าโอ
อ่า
และอันนี้เค้กมะพร้าว
เค
เอ้ยไม่เอางั้นเอามะพร้าวก่อนอ่ะ
มะพร้าวนี่ผมกินแล้ว
อ่างั้นพี่
อันนี้อร่อยมากนะ
อันนี้เค้กเผือก
อ่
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 า
าเอ๊ะเดี๋ยว
า
หนูชอบ
อันนี้พี่เฟียสไม่ได้ด่าเขาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้พูดกันดี
อันนี้เผือก
อ๋อ
คุณผู้ชม
แต่ว่าที่เป็น signature เป็นเป็นตัวที่ขายดีของร้านเนี่ยก็จะมีเค้กมะพร้าว
อืม
เค้กส้มเป็นไงครับ
อย่างนี้อย่างนี้เวลาคนมาก็คือจอดรถด้านหน้าของบ้านได้เลย แล้วก็เดินเข้ามาข้างใน
ด้านในก็เข้ามาได้ครับข้างในรวมที่จอดประมาณสิบสองคัน
เราเปิดเราเปิดทุกวันไหมพี่
ครับ
กี่โมงอะพี่เฟียส
เปิดทุกวันก็ร้านกาแฟก็เปิดตอนเช้าเก้าโมงเช้าในวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะปิดห้าโมงเย็นพอเสาร์อาทิตย์ปิดหกโมงเย็น
เอาแล้วคุณอามาดูแลยังไงอะครับ
ก็ยกให้ลูกเขาดูแลแล้ว
ใช่
ผมมีหน้าที่จ่ายเงินอย่างเดียวเวลาเขาขยายอะไรต่ออะไรเนี่ยฮะยัง
อ๋อ
อ่ะเดี๋ยวคุณอา
ยังไม่ได้คืนสักบาทนึง
เดี๋ยวคุณอา เฮ้ยเดี๋ยวธุรกิจที่นี่แปลกๆนะ
เออ
หมายความว่าเราจะทำอะไรเพิ่ม
อ่า
จะเบิกจากคุณอา
เออ
เบิกพ่อเลยอ่ะ
อ่าแล้วพอเขาขายได้หรือว่ามีคนมาพักเยอะๆล่ะมีไหม
มี
มี
เนอะ
ก็เวลาเจ้าของจริงๆมาเนี่ยไม่มีห้องนอนให้พ่อ
<laughs> ไม่
ได้
ไม่เวลาขายได้เยอะ เงินก้อนนี้ต้องเอาไว้รีโนเวท
อ๋อ
อ่า
แล้วพอก้อนนี้ไม่พอก็รีโนเวทใหม่ก็เบิกใหม่
เบิกเบิก
เขาเรียกว่าระบบ management <laughs>
พี่เพชรที่นี่น่ามาอยู่นะพี่
พี่เฟียครับตอนแรกเป็นต้นไม้ร่มรื่นอย่างนี้เลยไหมตั้งแต่ตั้งแต่คุณอามาซื้อใหม่ๆเป็นอย่างนี้เลยไหม
ช่วงนี้ส่วนที่ปลูกเป็นบ้านสมัยใหม่นี่มันไม่มีต้นไม้เลยครับไอ้ต้นโตๆเนี่ยมันคือต้นต้นติดที่
ที่มากับที่ดินเลย
ครับแต่ว่าไอ้ต้นที่มาออกมาสวยๆเลื้อยไปเลื้อยมานี่ก็เรามีคนสวนที่เก่งมากไม่ได้มีความรู้เรื่องการเกษตรนะฮะก็จัดเป็นโปรดิวเซอร์รายการเจาะใจครับ
ครับ อ๋อ
ชื่อคุณตุ๋ม
อ๋อพี่ตุ๋มมาจัด
พี่ตุ๋มเหรอ
เออนั่นเดินอยู่นั่นน่ะ
โธ่
อ๋อก็เลยมาเสกตรงนี้หมดเลย
แต่หนูอยากให้พี่อ้อลองกินเค้กเผือกเขาอร่อย
เฮ้ยหมดเลยเหรอเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยนี่ช่วงชุลมุนหมดเลยเหรอ
ก้อนมันเละพี่เพชร
คนเลยโอ้โหความสามารถพิเศษ
นอกจากที่เนี่ยพอเรามีเป็นคาเฟ่ที่แบบครับในคาเฟ่ก็คือจะมีแบบเค้กกับกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอย่างนี้
ครับ
มีอาหารไหมพี่
อาหารเคยมีแต่ตอนนี้ปิดปรับปรุงจะเปลี่ยนระบบใหม่หมด
อืมอืม
เปลี่ยนระบบครัวทั้งใหม่แล้วก็จะรื้อฟื้นรื้ออาหารจริงๆผมอยากได้อาหารที่แบบเป็นที่มันไม่มีขายที่อื่นเช่นเป็นอาหารที่แบบตั้งแต่คุณพ่อเด็กๆที่บ้านคุณพ่อเนี่ยทำอะไรกินที่มันเป็นอาหารประจำในชุมชน
ครับ
ครับ
นั้นเป็นอาหารมุสลิมแต่เป็นอาหารที่แบบมุสลิมบางภาคก็ไม่รู้จัก
ครับ
เอามาลงแต่ว่าปัญหาคือคนทำมันก็เกตายไปเยอะแล้ว
โอ้ work พี่ คนที่ทำเป็นอ่ะไม่อยู่
ต้องจุดธูปอ่ะ
แต่ผู้ชมอยากจะบอกนะมีที่พักนะจันทร์ถึงพฤหัสใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สามพันห้าร้อยบาทศุกร์เสาร์อาทิตย์สี่พันบาท
ที่พักที่นี่พิเศษตรงที่ว่าเมื่อเข้าห้องพักแล้วเนี่ยมันจะมีเครื่องดื่มมีอาหารกรุบกรอบอะไรรับประทานเนี่ย
เอาเหรอฮะ
ฟรีหมดเลยไม่ต้องเสียเงิน
โอ้ยดีจังเลย
จริงเหรอ
ตามโรงแรมนี่นะเราจะไปกินเครื่องดื่มเขาเนี่ย
ต้องมีอ่า
มิ
อ่า
เคาน์เตอร์บาร์
นิบาร์มินิ
อ่าเขาจะ
ใช่ไหมมินิบาร์
บาร์เสียหมด
มินิบาร์เนี่ยเสียเงินหมดแต่
เราก็จะแจ้งลูกค้าครับว่าในมินิบาร์เนี่ยกินได้หมดเลยไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแล้ว
อืม
มินิบาร์เรามีอะไรบ้างพี่
ก็มี
มีมี
ถั่วถั่วลิสงกับน้ำเปล่า
นั่นแหละ น้ำปลา
พอแล้ว
น้ำปลาขวดเล็กหนึ่งขวด
โอ้โหขอบคุณมากส่งปุ๊บเข้าปั๊บเลยลมลื่น
มีมีสำเร็จที่ไม่มีคือคือเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์ไวน์อะไรจะไม่มี
ที่นี่ไม่มี
โอเค
นะครับ
แล้วที่นี่เขาเขาบอกเลยว่ามีกฎนะ
เออ
กด
กฎจากชาวต่างชาติหรือว่าคนไทยที่มาพักเนี่ยเขาตั้งกฎกันเองนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาตั้งกฎไว้เป็นกฎเหล็กของที่นี่เลยว่า
เดี๋ยวทำไมอ่ะ
หลังจากสามทุ่ม
เออ
ห้ามพนักงานหรือผู้ที่เข้าพักแต่งชุดไทยเดินในห้องเด็ดขาด
<laughs> หรือลงมาข้างล่างคือห้ามเลย
คืออย่างนี้ไงล่ะบรรยากาศมันดูที่ออกไปก็เป็นศาลาไทย
ใช่
ครับ
มองเยื้องไปก็วัดพุทธไทยสวรรค์ใช่
เป็นวัดอ่า
ครับ
ไหมครับแล้วในนี้เต็มไปด้วยป่าตอนกลางคืนคุณจะมาแต่งชุดไทยเดินถ่ายรูปตอนกลางคืนเนี่ย
เต็ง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 เนี่ยไม่ดีนะ
ไม่ดี
ไม่ดีไม่ดี
ถือว่าไม่สุภาพ
ใช่ถือว่าถือว่า
ถือว่าไม่สุภาพไม่สุภาพ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ามันมีมันมีสองโซนนะคุณผู้ชมคือจะเป็นบ้านทรงไทยก็มีคุณผู้ชมตอนนี้ที่เราถ่ายอยู่เนี่ยมีนาแบบเปรี้ยงๆเลยนะ
เที่ยงนะ เที่ยงเลยเนี่ย
แล้วเที่ยงเลยนะแต่ว่ามันยังมันยังมีลมมีอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าใครอยากจะพักโดยที่ไม่ได้อยากไปไกลนะฮะอยุธยา
<laughs> ลมลื่น
อีกอย่างหนึ่งที่เป็นตัวเด่นของบ้านเวียงเหล็กก็คือที่คุณโกติรีให้ผมนี่แหละ
ครับ
อันนี้คืออะไรพี่
คือ
นี่คือชาเบญจมาลีคือชาบ้านเวียงเหล็ก
จริงเหรอ
เบนเบญจะแปลว่า
ครับ
ลองกิน
ห้าห้าดอกไม้เงี้ยเหรอ
ห้าพืชพันธุ์ที่ผสมกันอยู่ในนั้น
ขออนุญาตครับ
นะมีที่นี่ที่เดียว
เบลนเองเงี้ยเหรอพี่
จ้างคนที่เขาปรุงชาที่เก่งมากอยู่ที่ภาคเหนือทำให้หอมไหมครับ
เดี๋ยวนะหนูขออนุญาตนะ หอมจริงคุณผู้ชม
อันนี้มาปุ๊บคุณสั่งอันนี้ก่อนเลยนะอย่าเพิ่งกินตัวอื่นนะเพราะว่าเดี๋ยวรสชาติมันจะกวนมากอันนี้คือรสอะเอาไปไม่ได้แต่กลิ่นอะคือชัดเจนละ
ฮะ
คือหอมจริงๆหอมแบบหอมสัมผัสเลยคุณผู้ชมมาถึงคุณสั่งชาร้อนตัวนี้ก่อนเลยแ
โอ้
บอกชาวเวียงเหล็ก
ล้วก็ค่อย ค่อยมากิน
สั่ง
กิน
ค่อยมากิน
ชาเวีย
กับเค้กเนี่ยเข้ากันมากเลยครับ
อย่างอื่น อันนี้เราเรียกขนมอะไรนะเดี๋ยว
ขนม
วุ้นกรอบ
วุ้นกรอบ
อ่า
เออ
เออ
วุ้นกรอบ
หายากแล้วนะ
เฮ้ยนี่อร่อย
คือหนูอยากจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยหนูกินเค้กเผือกไปเนี่ย หนูชอบมากอันนี้น้ำอะไรครับพี่พี่เพียร
คือแผลเก่าส่วนที่ของคุณโก้อันนั้น
เรียมเลือดอันนี้คือ
อันนี้คือมะตูมมีชู้
โอ
อันนี้ชื่อนี้เด็ดมากนะ
้ ทำไมถึงมะตูมมีชู้อ่ะ
ในส่วนผสมมันมีมีทั้งพุทราจีนมีกระเจี๊ยบรู้นะรู้รู้รู้
กระเจี๊ยบ เปรี้ยว ใช่ใช่ใช่
มี มะตูม
มะตูม
อ๋อมันเลยวะ
แล้วก็มีอย่างอื่นทีนี้
มะตูมมีชู้คือปกติเรากินน้ำมะตูมเนี่ยพี่อ๋อ
มะตูมเดียว
อ่า
มันจะต้องแบบว่าหวานหวานหอมหอมมะตูมแต่อันเนี้ยมันได้ความ
หลายใจครบอยู่ในนี้อืม
ชุ่มชื่น จากพุทราจีน
อ๋อ
อืม
แล้วก็กระเจี๊ยบ
ทีนี้ก็จะมีชาแบบเป็น blend เป็นแบบสำเร็จแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมครับอันนี้ดีจังเลยอ่ะ
ใช่ครับ อันนี้เราใช้ส่วนผสมเนี่ยจากป่าทางเหนือที่มีการจัดการที่ดีมากจนได้รับการรับรองจากองค์การสหประชาชาติฉะนั้น
อ๋อ
ไม่ใช่ทั้งซองเฉพาะชาดำ
ป่า
อ๋อเฉพาะชาดำ
คือ ส่วนผสมมันจะมีชาดำชาอู่หลงใบหม่อนกุหลาบแล้ว
ใช่ ส่วนผสมมันนะ
อุ้ยถ้า
ก็
ถ้าชาดำนี่สนุกเลยนะ
ดอกหอมหมื่นลี้ชาทั่วๆไปพอกลืนไปแล้วมันก็จบแต่นี่มันอบอวนปิดท้ายอยู่ในลำคออันเนื่องมาจากดอกหอมหมื่นลี้คือผมเนี่ยมีบ้านอยู่เชียงรายไม่ใช่มีอยู่ที่อยุธยาอย่างเดียวนะก็ ปลูกต้นหอมหมื่นลี้ไว้เนี่ยประมาณเกือบยี่สิบต้น
โหงี้พอเราจะเดินเข้าบ้านมันก็กระหึ่มเลยอ่ะ
ก็หอมฟุ้งอ่ะ หอมถึงกรุงเทพอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โหไม่ถึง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 
หมื่นลี้หมื่นลี้
ไม่ถึง
หมื่น
หมื่นนี้
ครับพี่ไม่
ลี้
ไม่
ไม่
ถึงไม่ถึง
ถึงนี่
แอร์โฮสเตสเปิดประตูเครื่องบินเนี่ยหอมหมื่นลี้
ได้กลิ่น
จากที่บ้านเนี่ยหอมมาเลย
อย่างว่าเยอะคนที่แบบว่าเข้าอายุสี่แปดสี่เก้าเนี่ยเขาจะชอบปลูกต้นไม้แบบนี้ใช่คุณอาใช่ไหมคุณอา
ใช่ครับใช่
ทีนี้ในฐานะพ่อครับคุณอาคุณอาพี่เฟียสเขาพาทุกอย่างเดินทางมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย
ครับ ก็ ตอนแรกๆก็ไม่ค่อยไว้อกไว้ใจ แต่ตอนหลังเห็นเขาเขาละเอียดละออมากครับขยายห้องทีนี่กว่าจะเสร็จก็เป็นเวลานาน
อืม
บังเอิญน้องเฟียสเนี่ยชื่อตาลเด่นพุทธตาลเนี่ยเขาจบ การโรงแรมมาจากอังกฤษเขาก็จะมีคิดแนวคิดอะไรต่างๆตามแบบเด็กนอกนะฮะ
อ๋อ
ครับ
บางทีก็อาจจะขัดแย้งกับพี่ชาย <laughs> ก็มาปรึกษาพ่อไอเราเป็นพ่อก็
<laughs>
ไม่ไม่จริงๆหนูว่าการทำธุรกิจอยู่ด้วยกันพี่น้องเนี่ยมันก็ต้องมาดีเบตกันนะว่าว่าเหมือนแบบ
เคลียร์กันหน่อยอ่ะ
ดูว่าอันไหนที่มันจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับคนคนเข้ามาพักหรือว่าอะไรที่มันเหมาะกับสถานที่ หรือว่าอันไหนที่เราอยากจะเป็นแบบจุดเด่นในการนำเสนอพี่เบียร์
ครับแต่มันก็เป็นส่วนผสมที่ดีผมกับน้องชายทำมาเนี่ยจนกลายมาเป็นทุกวันนี้ได้
ใช่
การประหยัดหรือการมีมุมมองต่างๆเนี่ยอย่างมุมมองของเฟียสนี่ว่าเขาเรียกอะไรนะมินิบาร์ใช่ไหม
ครับพี่บา
อ่าพ่อไม่ต้องไปคิดตังค์เลยใส่ตังค์มาเขาจะกินเท่าไหร่ก็เราไม่มีเบียร์ไม่มีไวน์ไม่
อืม
อ่าอ่าอ่า
เป็นไร
อืมอืม
ก็แค่น้ำอัดลมก็ให้เขากินไป
ใช่ใช่ใช่
ก็มานอนเราคืนหนึ่งสามพันห้าสามพันหกก็
อ่า
เนี่ยก็เป็นแนวคิดที่ผมก็คิดจะบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเดินผ่านมาแล้วเห็นป้ายมันเขียนไว้ว่าบ้านพุทธตาลเนี่ยแล้วมีชื่อดำรงพุทธตาลเนี่ยก็จะไม่กล้าเข้ามาเอ้ยบ้านคุณดำรง
ครับ ไม่ใช่นะมันเป็นสถานที่พักนะ
เป็นสถานที่พัก
ใช่
และร้านกาแฟ
และมี มีร้านกาแฟถึงท่านไม่ได้พักที่นี่เข้ามาดื่มกาแฟถ่าย
ร้านกาแฟเออ เข้ามาเอาบรรยากาศถ่ายรูปถ่ายรูปบอกสวยมาก
ครับผมแต่ว่ามากลางคืนก็ไม่ต้องแต่งชุดไทยมาถ่าย
จริงครับ <laughs>
โอ้วันนี้บรรยากาศสนุกครับก่อนจบรายการเนาะขออันหนึ่งได้ไหมครับเราเราจะต้องดำเนินชีวิตยังไงเพื่อให้แบบมีความสุขแบบคุณอาในทุกวันนี้
หนึ่งผมพูดเสมอที่ว่ายังแข็งแรงหรือยังไม่แก่โทรมเท่าอายุเนี่ยเพราะผมไม่สูบบุหรี่มาตั้งแต่เด็กสองปัจจุบันนี้ก็ไม่กินอาหารเย็นตอนตอนบ่ายลูกก็จะถามแล้วพ่อเย็นนี้กินอะไรเราก็บอกว่าอ้าวก็พ่อไม่กินอาหารเย็นไงนะฮะ
ใช้ชีวิตมีความสุขอ่ะผมว่าวันนี้คุณอากับพี่เฟียสให้เราเห็นในมุมหนึ่งที่โดยไม่ต้องพูดกันเลยก็คือแบบการมีชีวิตที่มีความสุขนะครับแล้วก็มองให้ทุกอย่างมันสบายอ่ะคุณผู้ชมครับแล้วก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องทำแล้วก็อยู่ในที่ที่คุณมีความสุขอ่ะอาจจะไม่ได้ร่มรื่นขนาดนี้แต่ผมว่าตรงไหนก็ได้ถ้าคุณบอกว่าคุณมีความสุขแล้วมีความสุขจริงๆนะลองอยู่ดูแล้วจะมีความสุขเหมือนบ้านเวียงเหล็กที่อยุธยาวันนี้
ครับ ฝากขอบคุณคุณไตรภพคุณต่อยด้วยนะครับ
โอ้เขาอยากมาเองมากเลยแต่เขามาไม่ได้
เลยครับครับ
อุ้ยอาหนูนี่เป็นคนสั่งเลยอาอาต่อยต้องมาที่ไทยของอาดำรงนะไม่ได้นะอาต่อยต้องมาเพราะหนูคิดถึงอาดำรง ขอบคุณมากครับด้วยความคิดถึงนะครับ
ด้วยความ
ครับ
ด้วยความคิดถึงคุณอานะครับ
คิดถึงครับคุณอา
ครับเช่นเดียวครับ
แล้วก็
ครับ
ขอบคุณครับ
คำใดวาจาใดที่หนูล่วงเกินอาจจะหยอกล้อคุณอาแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ไม่ครับ
ก็พี่เปียต้องกราบขอประทาน
ไม่มีปัญหา
ครับ
อภัย
เลยครับไม่มีปัญหาครับ
ครับ
นะครับผม
ก็
บ่ายนี้มีความสุขครับคุณผู้ชมนี่คือบ้านเวียงเหล็กของคุณดำรงพุฒตาลอยู่ที่อยุธยานะมาง่ายปักหมุดมาเลยพิมพ์เลยบ้านเวียงเหล็ก
เป็นที่พักกับคาเฟ่
เป็นที่พักกับเป็นคาเฟ่อร่อยสบายผมว่าผู้ใหญ่เหมาะและยิ่งอย่างเราพาคุณแม่คุณพ่อมาผมว่าเหมาะที่สุดเลยนี่คือเวลาครอบครัวที่คุณจะทำได้ดีที่สุดลองดูนะครับบ่ายวันนี้มีความสุขลาไปก่อนสวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ